สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องอยู่นาไอดอนคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮามีเมนู พิเศษมากพี่น้องเอ้ย เป็นเมนูหอยหอยหอมเนาะ หอยหอมนี่สิแพงกว่าหอย ทุกชนิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน ถือว่าเป็นหอยที่สุดแล้วนะนี่ ของหอยนี่แซ่บ มื้อนี้เฮาเฮ็ดอบหอยแต่เฮาลืมเอาหม้อมาพี่น้องเฮาเลยสิมา ใส่บังอันนี้เอาเนาะเหินบันลามหอยหรือว่าอบหอยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอบใส่บังบังไม้ไผ่ เขามันสิหอมกว่ากันกว่าใส่หม้ออีกแล้วนี่ นี่ยังอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว เครื่องปรุงเฮาเฮามาเอาปรุงมาเลย ลองใส่ด้วย อืม ลองใส่ดุมหน่อยหนึ่ง นี่ โลหนึ่งแสนกว่าไปเลยพี่น้อง โลหนึ่งกันน้อยเดียว พออยู่เด็ดตัวนี้ โอ้ยขีเต็มนะ เรือ โอ้เรือสองหน่วยพอดี หมดเลย ใส่นี้ใส่นี้โอ้ยพอดี เนี่ยเราต้องเอามีทองใส่หัวนับหน่อยหนึ่ง เพราะว่าน้ำในหอยมันมีอยู่แล้วพี่น้องเราบ่ต้อง ใส่น้ำก็ได้ อืม
ปล่อยมันไหลนะ
เป็นว่าเป็นงู ว่ามันเขาเหือนแต่ว่าเขาเหือนเขาซะ เอาไปปล่อยไกลๆ
มันดอกขา
อืมไปปล่อยไกลๆ
งูเห่า
อะไรสี่กระบังพี่น้อง เห็นอยู่บ่นี่ไอ้ดอน มัน
เห็น
เบิ่งนี่เนี่ย เห็นอยู่บ่
อืม
อันนี้เนาะ สี่นะ
เออถังอิงไปแบบนั้นนะเฝ้าไฟอ่ะ ดูไฟใส่น้ำลัง
อืม
ทางข้างข้างเบิ่งเออ
นี่บ่
เออ
บ่ได้
อัดกับวงอีกนะ
เอาเอา ผมต้อง เอาเอาเอา อืม เดี๋ยวคุมไผ่ใส่ก่อน ฝนตกเนี่ยนี่
สู้ชีวิตขนาดไฟ
สิรับสับมันดิ
ที่ดับทันที จูตัวชุ่มใหญ่ๆนี่ก่อนเออ
เน่ ตั้งไม้ก็ได้ เด็ดสูงเสียงเห็นว่า
โอเค
ฝนตกพี่น้องเอ้ยอยู่กับมันยาก แต่ก็ยังอีกเมนูหนึ่งพี่น้องเพราะว่าเราซื้อปลานิ่นมาเนาะสิเผาปลานิ่นแล้วก็กินก็ตำบักหุ่ง แต่สิได้หรือบ่ตำบักหุ่ง
นี่ไงเจ้างูเห่าเห็นไหมเนี่ยเจ้างูเห่าแล้วเนี่ย
เออ โมแม่น
โมเมนจะได้จูเกาะ
แต่เราเอามันนี้กัน ขาหน่อยนะ มันมาเขามาคือเก่าเอามันนี้ไกลฟูบี้อยู่ข้ามห้อง อ่ามันเดือกเข้ามาคือเก่า มันจะมา เจ้าของหันแหละ เรียบร้อยพี่น้องเลย เอาไว้เอาไม้มาปิดไว้เนาะ แน่เขาหยาดะ ถ้าหอยซุกก็จังสีเผาปลาเนาะ ให้กับสู่ชีวิตอีดีว่ะ
เนี่ยลูกเด็กไผ่
นั่นแหละ มาเอ็นมาบอกพี่นะ
เออเป็นนั้นเฮาเผาเสร็จอันก็ได้
นี่พี่น้อง เป็น เมนูอบหอยใส่บังใบไผ่เนาะหรือว่าลามหอย มีสี่บัง หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ถ้ามันจังหน่อยเนาะจะเผาปลาเนาะถ้าซื้อปลานิลมา ฝนตกอย่างนี่แห้งแห้งไผ่จนดับเอาอันนี้กระเบื้อง มาคุมมาเองยังบ่อยากอยู่อะไรบางทีเปียกเบิด เปียกขึ้นมาบางที ฝนตกอยู่อะไรพี่น้องมันเปื้อนแห้ง ใส่ดับปนิดเท่า ถ้าตายซ้ำ นี่ดิ โลกกลัวพี่น้องเอ้ยแพะมันแพะว่าบ้านเฮา เผาปนิด ใช่ยังไงเนาะ ปานออกว่าเดประจัก
ปลามันสะเลาะสะเลาะ
ใช่ ว่าผ่าแย่งมาใส่ หู
ว่ามันท่านออกออกบ่ได้
หูบักใหญ่นี่
ออกบ่ได้ มันตัน
เออ
ลอยไว้มันตัน
ปานออกแล้วป่ะนี่ ทางรถปะนี่จะสิออก
เอาละสิเอาอันมาหน่อยๆมาใส่
ปานโดดโดดอัดไว้เอาเอาหนึ่งมาอัดไว้ ไรบ่ ขยิบว่าโอ้น้อง หน้าเขามีปลานิด <laughs> มันบืนมาได้จังได
ไปบ่ได้บ่ได้
<laughs> เฮ้ยมันแดนแถวนี้ ทางเดินสิมานี่เด้อนี่เด้มันมานี่
สองสาม
ปลาลายดีป่ะ เดือดสีสุกแล้วพี่น้องเลย โอ้ยหอมป่ะ
ขอลงหมดแล้ว
ใช่ไหม ท้องลงหมดเลย
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่
ต้องต้องร่มหมดแล้วจะกี่ได้
โอ้มันก็น้ำเปียกมันสาดได้เว้ย
เอาเดี๋ยวมา
พาเนาะเอาพาไว้เอง
ออกบ้าง
ลูกดูดีกูเห็นเปียกเห็นเปียก
ฮะ
พาไอ้พวก
โอเคออกละ
เอ๊ะก็ออกอยู่
โอ้ยกูอยากมันสูง ก็ไม่มีตกเปิดฟ้าป่ะวะ
รู้ว่า
เปิดเดี๋ยวนี้
อย่าหาทำ
เอาอยู่เหรอ
ยังอันหนึ่งตัวนี้
เอากดมัน เอามาจับ อืม ไฟอะไรออกก็ได้ อืม
เดี๋ยวจะได้ไปจีบ
โอ้เห็นอยู่ตรงไหน
ถูกอยู่บัตรตัวนี้วะ
มาบ่
เปิด
มาตำพุงมันเสียลงเสีย
ผมเสียทุกอย่าง
ว่าเอาอันนี้ออกไปเลยวะ
ไม่ออกเลยเนาะ จีบจีบ
อืมขี้มันออก อืมไปครับ
เขาห้องครับ ทำ อ่ะ ใส่ข้างนี้เลย มาเลยกินข้าวนำกัน
ทุกคน
ทุกคน
เขากินข้าว
อ่า ตอนหิวเนาะ
เข้าใจหมอที่เขาเนี่ยเขานั่งเลยเนาะ
หมอแลบแล้วหมอแลบแล้วหมอ
นงเรานง โลกอะไร
เชิญตาม เอาไปวันปักแดงเนี่ย เอาไปแล้ววันปน เดี๋ยวป้องกับขาหัว ใช่ใช่ใช่ กินได้สองล้านตรงไง อืมคือว่า ก็สิแล้ว โอ้ปิดเมืองไปหัวตา
ฮะ
หัวมันปิดเมือง
กินอยู่ผู้มันแสบ
กินอยู่นี่ก็แซ่บคือกันนี่มันหิวเลย
หิว
โอ้ใช้เป็นกบ แห้งดีเนาะ คนเนาะ
หืม
กิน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 
นับจนได้ยังห่วงแห้ง
มาครบแบบ
ง่วงเขาว่าอยากจะไป
ข้าวหน้าครับ
มันต่ำโพด
มึงเข้าไปอยู่จ้ะ
แม่
แดงมาเลย
อืมไปปลูกอยู่แต่
ไม่กินหนามบ่เราตัดเมื่อ มันเดือดกลาง ผมกิน เขาตัดมือยัง เขาตัดจนหยอดมัน
ผมขอจ้าแป๊บเดียว
อืม
เกี่ยวเกี่ยวแต่หยอดมันก็สิกินเนาะ
แบะกระเดือกให้กันได้แบะ
เอ้า โมเดลแค่กินช้าหน่อยเลย
อืม
ตัดหยอดสุด อืม
เพราะเขาเลี้ยงกันแล้วมันคือโตใหญ่เลยเนาะ ตอนนี้นะ
หาเดือนอะไรเนาะ
อืม
ว่าห้าม มันจะมีสูตรนะ
อืม
ก็ก็บ่กินเดี๋ยวเรียกเราจะเข้าไม่ใหญ่ไม่เหนือกินอ่ะ
อืมของเขาหันน้อยเออต้องห้ามเดือนไหน สองสามเดือนยังโตอยู่
น้ำหนักแน่เลย